แก็งเด็กซ่าภาษาเขมร วันนี้
ขอเสนอ
คำว่า ตุมตีบแปลว่า น้อยหน่า เย้ โอ๊ยแล้ว เย้ โอ๊ยเหนื่อย หิวก็หิว
โอ๊ยฉันก็หิวเหมือนกัน ตังก็ไม่มีข้าวก็หมดจะทำยังไงดีเนี่ย
ป้าเราไปหาอะไรกินข้างหน้าเผื่อจะมีอะไรให้เรากิน โอ๊ย
ป้า
โอ๊ยไม่มีอะไรกินเลยสงสัยหมามันเอาไปกินหมดแล้วมั้ง
ไม่จริงๆด้วยหิวก็หิว
โอ๊ยหิวโอ๊ยโอ๊ยไม่มีอะไรกินเลยป้าไปหาอะไรกินที่อื่นกัน
เออป้า
นั่นไง นี่แหละตุมตีบ
ใช่เลยตูมตีบ
ว่าแต่ของใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันหิวแล้วนะ
เราน่ะเป็นผู้ดีต้องขออนุญาตอืม อ่ะพี่แอรับ
พี่จินายบอกว่าเป็นผู้ดี
ดีไม่ไหวแล้วหิว
งั้นลุย
yes
อืมอร่อยจังเลยนะพี่จิ
อืมใช่ใช่กินต่อดีกว่า อย่าลืมนะคะคำว่าตุมตีบแปลว่าน้อยหน่าตุมตีบแปลว่าน้อยหน่าวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ